ครับก็สวัสดีนะครับ วันนี้จะพามาชมสวน ดอกไม้นะครับ หรือสวนพืชไม้มงคลเนาะ สำหรับคนรักต้นไม้ นะครับสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบ ต้นไม้มงคลไม้สวยๆไม้งามไม้ดอกไม้ประดับ นะครับสำหรับท่านใดที่ไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะครับเพื่อนๆนะครับ อ่าอันนี้พา มาดูที่หน้าบ้านปกติจะพาชมที่สวนเนาะ อันนี้คืออยู่หน้าบ้านหน้า บ้านพักที่ผมพักอยู่เนาะ อ่าตอนนี้กำลังสวยงามนะครับอ่าชวนชมที่ผมเคยทำคลิปให้ท่านได้ชมกันเนาะ ก็คือตอนนี้เอามาไว้ตากแดดเพราะตรงสวนอยู่ใต้ทางด่วนไม่ค่อยมีแดด เท่าไหร่การเจริญพันธุ์ก็จะยากตอนนี้ก็เริ่มเปลี่ยนสีแล้วครับ อ่ะอันนี้ให้ท่านได้ชมเนาะเริ่มที่จะออกเป็นสี เขียวๆคล้ำๆขึ้นมานะครับแล้วก็แตกใบแล้วครับแตกยอดแล้ว อ่าอันนี้ครับ คือ ติดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับและความสวยงามก็จะบังเกิดเนาะ อ่าอันนี้คือให้ท่านได้ชมกัน และนี่ก็คือ พลูด่างนะครับที่ผมเคยทำคลิปให้ท่านได้ชมกันเนาะ สวยงามนะครับอันนี้คือ เป็นการเพาะหน่อ นะครับขึ้นมา ใบสวยงามมากนะครับ อ่า นะครับ อันนี้คืออยู่ที่หน้าบ้านนะครับ อ่าเดี๋ยวจะพามาชม นะครับ นี่ครับ ก็คือที่เอามาจากสวนเนาะมาไว้ให้โดนแดดเพราะอยู่สวนมันอยู่ในร่มแดดไม่โดนเท่าไหร่ นะครับก็เลยการเจริญพันธุ์อาจจะช้านิดนึง ติดทุกต้นนะครับแล้วก็ออกไป ต่อยอดทุกต้นนะครับ แบ่งกันชมนะครับแบ่งกันชม นี่นะครับ ครับผม อ่าพอดีเสียงโทรศัพท์เข้านะครับเดี๋ยวขอ กดไว้นิดนึงก่อน นะขอพักไว้ก่อนเสียงโทรศัพท์นะครับ อ่าชมสวนกันก่อนชมดอกไม้กันก่อนสวยๆงามๆแบ่งปันกันชมเนาะ อ่า นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นหางช้างนะครับ อ่า อันนี้ต้นนางกวัก นะครับเห็นความสวยความงามความเจริญเติบโตของพืชพันธุ์ หรือต้นไม้ที่ปลูกเอาไว้นะครับ อ่านางกวัก สวยงามนะครับใบสมบูรณ์ ก็จะรดน้ำจุลินทรีย์หรือ น้ำที่เราทำ น้ำสังเคราะห์แสงนะครับ ก็จะมี หอยทากนะครับมากินใบบ้างเล็กน้อยแต่ไม่เยอะเท่าไหร่ นะครับ แบ่งปันกันชม สวยๆงามๆนะครับก็เลยถือโอกาส วันนี้วันพระ นะครับ แล้วก็ ถวายข้าวของเสร็จแล้วถือโอกาสตรงนี้ถ่ายคลิป นะครับ อ่าอันนี้จะเป็นกำแพงเมืองจีนเนาะ อันนี้ตัดแต่งนะครับเพราะว่าแน่นเกินไปขึ้นไม่ได้ผมก็เลยทำการตัดแต่งให้โล่งให้โปร่ง นะครับเพื่อให้ขึ้นแบบสวยงาม ขอบคุณนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามาชมก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์กด subscribe นะครับเป็นกำลังใจนะครับมีสิ่งดีๆมีอะไรดีๆ จะได้ทำมาแบ่งปันกันชมต่อเนาะ อ่าอันนี้เป็นเล็บครุฑนะครับสวยนะครับขึ้นแบบใบสมบูรณ์มากนะครับ อ่า เล็บครุฑ ส่วนข้างในนั้นจะเป็นเฟิร์นนะครับ อ่าอันนู้นพญาว่านนะครับจะเป็นทั้งช้างผสมโขลงขมิ้นชัน แก้แสลงแล้วก็ว่านชักมดลูก นะครับมีหลายพันหลายอย่าง นะครับวันนี้ก็เลยถือโอกาสตรงนี้ อ่านำภาพสวยๆงามๆของพืชพันธุ์ไม้ ที่ปลูกไว้หน้าบ้านนะครับปกติจะถ่ายทอดในสวนให้ท่านได้ชมกัน อันนี้คือที่หน้าบ้านก็มีเนาะ แล้วก็ฝากพี่ๆน้องๆนะครับสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบ หรือมีอะไรพูดคุยกันก็ทักทายเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับตามภาษา คนรักต้นไม้อันนี้เป็นต้น นางกวักเล็กๆนะครับกำลังเจริญพันธุ์ นะครับ อ่า สวยงามครับสวยงาม เนาะ อ่าอันนี้หน้าตรงนี้ก็จะมีเป็นองค์ปู่ นะครับ อ่า องค์ปู่ฤาษีตาไฟนะครับ อยู่หน้าบ้านไว้บูชาเนาะเป็นความเชื่อ ส่วนบุคคลความศรัทธา ส่วนบุคคล อ่าส่วนกลุ่มนี้ก็จะเป็นพืชพันธุ์ไม้ เล็กๆนะครับอ่า เพาะเอาไว้ นะครับ อ่าแบ่งปันกันชมเนาะ ครับสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งกดซับตะไคร้กดไลค์กดติดตาม เพื่อได้มีการแจ้งเตือนเวลาผมทำคลิปลงไป แบ่งปันกันชมแล้วก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับท่านใด ที่เข้ามาชมและสำหรับท่านที่กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผม ตอนนี้ก็ใกล้จะถึง หนึ่งพัน คนแล้วครับขาดอีก ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ คนนะครับประมาณนี้ก็จะครบแล้วครับ ขอบคุณมากๆนะครับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ